น่าจะใช่่ะตอนที่เรามาเขาเทสเครื่องใช่ไหมคุณไปได้นะว่าบอ บินขึ้นไปแบบนี้แลก็จะบินขึ้นไปอ๋อเพราะว่าจะเบียนหัวค the นจะ่า right จะเก็ไบไว้ในกระเป๋า